กลับมาคุยกันต่อนะคะ วันนี้มีการประชุมครม.ค่ะ แต่ว่าเห็นว่ารัฐมนตรีลากัน 14 คนค่ะพี่
คือไม่อยากทำงานอ่ะถึงแม้จะรับเงินเดือนเต็มนะก็ไม่ทำงาน
ค่ะ <laughs> ยังรับเงินเดือนอยู่นะเพราะว่าตอนนี้คือครม.รักษาการใช่ไหม
แน่นอน ใช่
อะไรที่มันจำเป็นก็กฎหมายก็ยังเปิดช่องให้ต้องทำหน้าที่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลากันไป
ใช่ ใช่
14 คน ทั้งลุงป้อม ทั้งคุณจุรินทร์อ๋อคุณจุรินทร์เนี่ยคุณแม่เสีย ที่เห็นภาพข่าวอยู่นะคะ คุณพ่อขออภัยเพราะมีภาพคุณจุรินทร์เนี่ย ไป งานของคุณพ่อ ของคุณจุรินทร์เองนะคะเสีย แล้วก็ มีงานมีกำหนดการอะไรต่างๆออกมาและนายวีระลักษณะวิสิทธิ์ คุณจุรินทร์อันเนี้ยเข้าใจได้ก็ลาครม.ไปนะคะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยตรีนุชเทียนทองสุชาติชมกลิ่นสุชาติชมกลิ่นนี้ต้องลาค่ะเพราะว่าบ่ายวันนี้เนี่ยจะมีเวทีใหญ่ที่ชลบุรีแล้วพลเอกประยุทธ์จะไปลงพื้นที่แล้วก็จะปิดท้ายด้วยตั้งเวทีปราศัยจะปราศัยที่ชลบุรีด้วยวันนี้ก็เลยอาจจะต้องไปเตรียมความพร้อมในพื้นที่นะคะเฉลิมชัยศรีอ่อนวราวุฒิศิลปอาชาชัยวุฒนาคมนุสรณ์คุณอาคมก็ลาคุณอเนกก็ลาคุณสุนทรคุณศรีนิตคุณประภัสคุณสันติพร้อมพันธ์แล้วก็คุณอธิรัตน์นะคะลากันไป14คนทีนี้ มันมีเรื่องของ กกต.ที่ตีกลับอะค่ะ คำเขาเรียกว่าที่ส่งหนังสือไปขอใช้งบกลาง10,000 กว่าล้านเพื่อที่จะมาลดภาระค่าไฟนะคะก็วันนี้นายกก็บอกว่า วันนี้ก็จะต้องมีการหารือกันเพราะเห็นกกต.บอกว่าส่งเอกสารไปไม่ครบถ้วนก็คงจะมีการหารือ เพื่อให้ได้ข้อสรุปกันในที่ประชุมแล้วก็จะส่งกลับไปให้กกต.อนุมัติอีกทีนึงนะคะส่วนกรณีที่คุณทักษิณบอกขออนุญาตกลับบ้านอะไรเงี้ยที่เขาโพสต์ Twitter เมื่อวานนี้ขออนุญาตกลับบ้านเพราะว่าได้หลานคนที่7เนี่ยนะคะ นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ก็หันมายิ้ม ปฏิเสธที่จะตอบคำถามแล้วก็เดินเข้าตึกไปทันทีนะคะ ส่วน เรื่องของบัตรเลือกตั้งเมื่อวานนี้กกต.เนี่ยเขาก็ต้องออกมาชี้แจงอย่างนี้ค่ะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย52 ล้านคนแต่ว่ากกต.จัดทำบัตรเลือกตั้งถึง57 ล้านใบคนก็สงสัยว่าทำมาเยอะเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมัน มันยังไงเดี๋ยวมันจะมีบัตรเกินบัตรเขย่งบัตรอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อบัตรหายไง
เผื่อบัตรหาย อ๋อแล้วมัน
ใครขโมยบัตรไปแล้วเอาบัตรนี้มาแทน
แล้วบัตรที่หายไปเนี่ยกาคะแนนไปหรือยังคะ
เอาการแล้วสิต้องการแล้ว
แล้วบัตรที่มาแทนจะรู้ได้ไงว่าบัตรที่หายไปเขากาเบอร์อะไรคะ
ก็ต้องการของให้หนึ่งคนหรือหนึ่งพรรคเงี้ย ให้หนึ่งพรรคให้หนึ่งพรรคส่วนใหญ่คงน่าจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์มากกว่า
นั่นแหละคนเขาถึงได้แบบสงสัยกันกกต.จะทำมาเผื่อไว้ทำไมถ้าบัตรหายแล้วบัตรที่เอามา
งบมันเยอะงบมันเยอะงบมันเยอะก็เผื่อไว้ฉุกเฉินว่าเขาส่งไปเป็นเล่มนี่
5,000 กว่าล้านน่ะเหรอ ใช่ๆๆค่ะ
เป็นเล่มไง มันเล่มหนึ่งมันจะไปฉีกเป็นแผ่นๆไม่ได้เขาต้องส่งไปเป็นเล่ม
ค่ะ
มันต้องมีสมมติว่ามี เขตนี้มี515คนเนี่ย ถ้ามันเล่มนึงเกินมันต้องเป็นเล่มละ100ใบใช่ไหมมันก็เกินไปอีกเท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ อ๋อมันก็ต้องแบบ
85ใบใช่ไหม
cover เอาไว้ใช่ไหมมันอาจจะเหลือเศษนิดนึง
ใช่ 85ใบ
ค่ะค่ะเข้าใจแล้ว
เขตนั้น ไปถึงขาจะไปเหลือไป50ใบก็เผื่อไว้ไง
เข้าใจแล้ว เราก็
แต่ความรักเรามันถึงมี4ล้านใบซึ่งสามารถจะใช้เป็นประโยชน์ภายหลังได้
<chuckles>
ถ้าไฟดับหรือว่า
อันเนี้ย
มีการ <laughs> เคลื่อนย้ายหีบ
เป็นความรอบคอบ
ไปในที่รับเงี้ย
ค่ะอันนี้ถือเป็นความรอบคอบของกกต.ที่ต้องทำเผื่อไว้
ให้ท่านมาให้ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles> คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ออกมาชี้แจงอย่างนี้นะคะบอกว่าที่เกินมา4ล้านใบเนี่ยเป็นเหตุผลด้านเทคนิค1ก็คือกกต.นำจ่ายบัตรเลือกตั้งเป็นเล่มไม่ได้เป็นฉบับคือไม่ได้แยกเป็นฉบับฉบับมันมาเป็นเล่มใช่ไหมเล่มสุดท้ายจะเป็นการสำรองให้กับทุกหน่วยเลือกตั้งทั้ง 95,000 หน่วยโดยบางหน่วยอาจจะใช้บัตรเลือกตั้งสำรอง 1-2 ฉบับแต่ก็ถือว่าเสียไปแล้วทั้งเล่มไงซึ่งสำรองในส่วนนี้2ล้านฉบับ แล้วก็เหตุผลที่2คือเป็นบัตรเลือกตั้งสำหรับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่วันเลือกตั้งสามารถเพิ่มชื่อลงคะแนนได้ที่หน่วยที่ตนเองปฏิบัติภารกิจซึ่งมี10กว่าคนต่อหน่วยทั้ง 95,000 หน่วยรวมแล้วอีก2ล้านฉบับ เหตุผลที่3ก็คืออีกประมาณ1ล้านฉบับเนี่ยก็จะเป็นการสำรองในลักษณะเดียวกันกับการจัดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าที่มีถึง400เขตเลือกตั้งเช่นเดียวกับการสำรองบัตรเลือกตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่ในบางพื้นที่ที่ไม่สามารถจัดให้มีการเลือกตั้งได้อย่างเช่นที่ซูดานซึ่งมีคนไทยลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า94คนกกต.ก็ได้ส่งบัตรเลือกตั้งไปให้100ใบเมื่อไม่สามารถจัดให้มีการเลือกตั้งในประเทศได้บัตรเลือกตั้งก็ไม่ได้ถูกส่งกลับมาที่ไทยก็จะต้องใช้บัตรสำรองที่กกต.จัดเตรียมไว้ให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ต้องเดินทางกลับมาไทยอ๋อ
เขาไม่ได้บอกนะบอกว่า แต่ละบัตร มีความหมาย
มันต้องบอกว่าแต่ละเสียงมีความหมาย
ใช่
ไม่ใช่แต่ละบัตรมีความหมายนะ
ฉะนั้นแต่ละบัตรเนี่ยจะไม่ยอมให้เสียของ มีความหมาย
<chuckles> มันต้องแต่ละเสียงแต่ละสิทธิ์ของท่านมีความหมายสิเออ
นี่แต่ละบัตรมีความหมายคุณจะไปใช้ศูนย์เปล่าเสียของได้ไงล่ะ
ค่ะ
ต้องใช้เป็นประโยชน์จะมาทิ้งเพราะว่าเลือกตั้งครั้งนี้แล้วไม่ใช้อีกก็บัตรนั้นก็ไม่ใช้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพื่อความคุ้มค่าต้องใช้ให้หมด แต่ละบัตรมีความหมาย
เออ มีความหมายคือในความหมายว่าต้องสำรองเอาไว้ใช่ไหมสำรองเอาไว้เพราะว่าเนี่ยอย่างซูดานเนี่ยเราส่งไปแล้วนะแต่ปรากฏว่าคนไทยที่เขาลงทะเบียนเลือกตั้งเนี่ยเขากลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาบัตรสำรองที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยให้เขาใช้แต่ที่ส่งไปซูดานเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
จะไม่เอากลับมานะ
ไอ้บัตรส่วนเกินที่จะเป็นเล่มก็มีความหมาย ฉะนั้นต้องใช้ให้อย่าให้เสียของ
<chuckles> เอ
เป็นประโยชน์ให้ไป
อๆ
ทุกบาททุกสตางค์ของประเทศนี้เงินมีความหมาย ฉะนั้นบัตรเลือกตั้งทุกใบย่อมมีความหมายเหมือนหนึ่งคะแนนเสียงมีความหมายทุกคะแนนเสียงมีความหมาย
ค่ะ เออๆๆๆๆ
ต้องใส่ให้
พูดให้งงพูดให้งง
อย่าปล่อยให้ว่างไว้
ค่ะๆพูด
ใครว่างก็ในพื้นที่รับผิดชอบก็ช่วยๆทำให้มีความหมายขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
<chuckles> พูดไปเรื่อยๆให้งงให้งงแล้วเดี๋ยวนับคะแนนออกมาเอง <laughs> เอาล่ะกกตก็บอกว่า
<laughs>
ยืนยันว่ากกตเนี่ยมีมาตรการในการดูแลบัตรเลือกตั้ง
เขาไม่เชื่อหรอกเป็นแค่มีอาสาสมัครไปคุมตั้งแสนคนได้ไงล่ะ
<laughs> ยืนยันว่ามีมาตรการในการดูแลนะคะ
ผมไม่เชื่อหรอกแน่จริงต้องจ่าย62
<chuckles>
ล้านให้กับสสเชียงใหม่คนนั้นก่อนสิ
อุ๊ยอย่าพึ่งเราจัดการเลือกการเลือกตั้งก่อนเรื่องใช้หนี้ไว้ทีหลัง
แล้วเอาคืนจากคุณสาระมาไอ้ศิระมาเนี่ย10 กว่าล้านเอาคืนมายังได้ยัง
ค่ะค่ะเราไปเอาคืนจากศิระนะเดี๋ยวเชียงใหม่ก็ทวงสิอย่าเพิ่งไปคุ้ยตอนนี้อยู่ใต้พรมอยู่เดี๋ยวไปคุ้ยออกมาเดี๋ยวมันยุ่งเดี๋ยวมันยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
รอยื้อเวลาให้ท่านหมดวาระใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันยุ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะตอนนี้มีมวยอีกคู่หนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วคือระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินกับคุณอนุทินชาญวีรกูลคืออยู่ๆเนี่ยคุณเศรษฐาเขาก็ไปปราศัยหาเสียงใช่ไหมแล้วเขาก็ไปพูดถึงว่า เลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เป็นนายก อะไรอย่างนี้คืออยู่ก็ไปพูดแบบนั้นใช่ไหมคะคือตอนนี้เขาบอกว่าถ้า เลือก เลือก ก้าวเลือกพลังเลือกเพื่อไทย คือมันมีชุดข้อมูลที่ออกมาในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมันจะชอบมีแบบ มอตโต้ออกมาเพื่อที่จะมาดึงคะแนนใช่ไหมเพราะมันตอนนี้มันจะมีบอกว่าเลือกเพื่อไทยได้ลุงป้อมนะเพื่อที่จะสะท้อนถึงความแบบเกียเสียกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณเศรษฐาก็เลยมาแก้จะตั้งใจหรือไม่จงใจหรืออะไรก็แล้วแต่แหละมาแก้เป็นว่า เลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เป็นนายก นี่ก็เลยทำให้คุณอนุทินต้องออกมาฟาดเรื่องนี้เลยนะคะ
อ่า
เออ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาใช่ไหมตอนนี้อยู่ด้วยกันอยู่นะ
ฮะ
ตอนนี้เป็นภูมิใจไทยเลือกประยุทธ์เป็นนายกอยู่นะตอนนี้นะ
ก็
เป็นอยู่นะตอนนี้
ใช่ๆๆๆตอนนี้ใช่แต่ว่าอนาคตเนี่ยคุณอนุทินเขาออกมาบอกอย่างนี้นะคะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
เขาไม่ได้บอกอย่างนั้นเขาบอกว่าคือการที่มาพูดว่าเลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยมันเป็นการบิดเบือนแล้วก็ใส่ร้ายเพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่าแคนดิเดตของภูมิใจไทยคือคุณอนุทินแล้วเสนอคนเดียวด้วยนะไม่มีการบอกเลยว่าแคนดิเดตของภูมิใจไทยคือพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นมาพูดว่าเลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยมันเป็นการใส่ร้ายผู้สมัคร
แล้วไงอ่ะ ถ้าหากจะพูดความจริงหมายความว่าถ้าคุณประยุทธ์เป็นนายกภูมิใจไทยไม่ร่วมใช่ไหม
ไม่ได้พูดอย่างนั้น มันจะ เป็น เรื่องของอนาคตจะไปรู้ได้อยู่ที่เสียงของประชาชนว่าวันที่เลือกตั้งเนี่ย เขาจะเลือกใครเข้ามา
ผมเห็นบางพรรคนะบอกว่าเราไม่รับเผด็จการเราต้องให้รับนายกที่มาจากการเลือกตั้งที่สสนั่นเองใช่ไหมเสร็จแล้วทุกวันนี้นะลิ้นติดกีวีอยู่เลย
<laughs> ติดกีวีอะไรไปเลียเขา <laughs> แผลบเลยเหรอ
ลิ้นติดกีวีอยู่เลย
อ๋อ ว่าติดกีวีมาเหรอจากรองเท้าเหรอ <laughs> คือคุณอนุทินก็เลยบอกว่าโพสต์ Facebook นะคะบอกว่าการเสนอนโยบายของภูมิใจไทยเนี่ยเราไม่ใส่ร้ายใครไม่ด่าใครไม่โจมตีใครแต่วันนี้เนี่ยการปราศัยของคุณเศรษฐาหรือพี่นิดที่ผมรู้จักมานานหลายปีเนี่ย
ทำให้เราร้อนตัวมากอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่คุณอนุทินบอกว่าพี่นิดเนี่ยเปลี่ยนไปมากตั้งแต่เข้าสู่การเมือง
อ๋อแน่นอนการเมืองเนี่ยเมื่อไหร่นะถ้าแท้คนโชว์ให้เห็นตลอดเวลาอยู่แล้ว
ในฐานะน้องแต่ว่าเป็นนักการเมืองรุ่นพี่ขอแนะนำให้ทุกคนทำงานการเมืองแบบสร้างสรรค์นะอย่าไปด่าคนไปทั่ว อย่าไปพูดเท็จใส่ร้ายคนอื่น
การเมืองถ้าไม่ด่าเลยคุณทำอะไรอ่ะไปนั่ง นี่อ่ะชื่นชมสัญญอใบเยินยออ่ะฮะป้อนลูกยออ่ะ
ชื่นชมสรรเสริญฝ่ายตรงข้าม <laughs> คุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยอ่ะไม่สนับสนุนกัญชาเสรีเราออกกฎหมายมาควบคุมแต่พี่นิดทราบไหมพรรคเพื่อไทยนั่นแหละที่ลงมติถอดกัญชาออกจากประมวลยาเสพติดแล้วก็ลงมติรับหลักการร่างกฎหมายกัญชากัญชงเองนะคะพรรคภูมิใจไทยเสนอชื่ออนุทินติดป้ายไปทั่วประเทศไม่เคยพูดเลยว่าเลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เป็นนายก
มันจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละเพราะว่าถึงเวลาแล้วเกิดประยุทธ์เขาจะได้ขึ้นมาเขาจะไปอะไรนะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยนะเขาเป็นนายกได้แต่คุณภูมิใจไทยจะไม่อยู่เขาใช่ไหมบอกมาสักคำหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ถ้าประยุทธ์เป็นนายกผมไม่อยู่ด้วยบอกมาสิ
คือถ้าถามนักการเมืองตอนนี้นะถ้าไปถามเวลาเท่าที่แบบคุยกับนักการเมืองมานะเขาก็จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเราขึ้นอยู่กับคำว่าถ้าแล้วจะให้เขาตอบในวันนี้ได้ยังไง
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ต้องรอ ใช่
ณวันนั้นหลังเลือกตั้งให้มาคุยกัน
ใช่ต้องรอเนี่ยว่าวันที่14เนี่ยประชาชนตัดสินยังไง
เราอยู่แบบปลายเปิด
<laughs>
เราอยู่แบบปลายเปิด
เขาก็จะตอบกันอย่างนี้พี่เขาก็จะตอบกันอย่างนี้ใช่ไหม
พร้อมเสียบพร้อมให้เสียบอย่างนี้ใช่ไหมคือปลายเปิดละ
ใครเขาเห็นบทเรียนของคุณอภิสิทธิ์เมื่อตอนปี62มาแล้วไงที่แบบฟันโชะชัดเจนว่าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่อยากเป็นอย่างคุณอภิสิทธิ์ไง
ไม่เอา แต่สุดท้ายก็มีคนมีลิ้นติดกีวีอยู่เงี้ย
ค่ะทุกคนก็เลยต้องตอบในอะไรแบบเนี้ย วันนี้อย่างคุณอนุทินเนี่ยก็บอกว่าภูมิใจไทยเสนอชื่ออนุทินติดป้ายไปทั่วไม่เคยพูดเลยว่าเลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์
เอาหน้าถ้าพี่เป็นนายกผมเชื่อภูมิใจไทยเข้าไปอยู่อีกนั่นแหละ อ้างว่าเพื่อให้บ้านเมืองไปต่อ
ค่ะค่ะโอ้เหตุผลดี
ให้เพื่อบ้านเมืองไปต่อ
เหตุผลสวยเนี่ยเพื่อบ้านเมืองเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้
เพื่อบ้านเมืองไปต่อ แต่บอกว่าไม่มีใครบอกว่า กินแล้วกินอยู่จะกินต่อไปไม่มีนะ
ใครเขาจะมี ใครเขาจะมีมอตโต้อย่างนั้นล่ะคะ
ฮะ
กินแล้วกินอยู่กินต่อ
กินแล้วกินอยู่จะกินต่อไปเพราะไม่อิ่ม
ค่ะ ค่ะ ไม่มีหรอก ใครเขาจะพูดความในใจตรงๆ เออ
<laughs> ฮะ
ขณะที่คุณศุภชัยใจสมุทรค่ะ โอ้ยคนนี้นี่ก็จอมฟาดฟันของทางภูมิใจไทยอยู่แล้ว
บางบางบาง บาง นี่บางซุปบางซุปใช่
บังซุปใช่ไหม ก็ออกมาบอกว่า เตรียมจะแถลงข่าวแนวทางการดำเนินการเรื่องนี้ในวันพุธพรุ่งนี้
ว่าไงจะไม่คุณประยุทธ์นี่ใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่เรื่องที่จะว่าเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่าที่คุณเศรษฐาพูดแบบนี้
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องคุณประยุทธ์
มันก็เหมือนนี่ไงเรียกว่าอะไรนะบอกว่านะรับเงินหมากาเพื่อไทยใช่ไหม
<chuckles>
ใช่ป่ะ
เออ ฮะรับเงินหมากาเพื่อไทย
ใช่ป่ะ เออใช่ไหมที่ใครพูดอ่ะรับเงินหมากาเพื่อไทย
<chuckles> ใคร มันมีคนพูดมันมีคนพูดใช่มันมี
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องที่ว่ามันบอกว่าเลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เนี่ยภูมิใจไทยเขาบอกว่ามันเป็นการใส่ร้ายเพราะฉะนั้นมันเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ไม่ใช่คุณประยุทธ์เสียหายอะไรคุณประยุทธ์เสียหายอะไรถามสิ คุณประยุทธ์เป็นคนน่ารังเกียจเหรอ
คุณประยุทธ์อ๋อพลเอกประยุทธ์เสียหายอะไรน่ารังเกียจเหรอ
เออ
ถึงภูมิใจไทยถึงได้มองว่า
คุณถึงโอยมันไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาเงี้ยคุณเขา
พูดแบบนี้จะทำให้ภูมิใจไทยเสียหายอะไรอย่างนี้เหรอ
เออนั่นอะคุณประยุทธ์เสียหายอะไรคุณประยุทธ์น่ารังเกียจมาเป็นตัวเสนียดหรือไง
<laughs>
ฮะ ถึงไม่เอาเงี้ยโอ้โหมันคุณต้องห่างกัน3
เออ
วาเลยไม่เอาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สิ มันก็จะทำให้แบบคนที่เขาแบบ รักภูมิใจไทยแล้วก็อยากให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบฮะ อะไรนะใส่ร้ายป้ายสี
ก็ใช่ไงแต่
ทำให้ได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งอะไรมันมีกฎหมายบังคับไว้ไงพี่ภูมิใจไทยเขาก็เลยจะเดี๋ยวดำเนินคดี
อ่า ตอนนี้ ตอนนี้คุณให้คุณประยุทธ์เป็นนายกอยู่ตอนนี้คุณทำไมลาออกไปล่ะ
นะ ไม่เหมือนกันอันนี้มันคือเรื่องอนาคตคือการ
พรรคอื่นเขายังยอมยังไม่ว่าอะไรเลยสักคำหนึ่งเลยชาติไทยก็ยังอยู่ประชาธิปัตย์ก็ยังอยู่
อา
เออ
ประชาธิปัตย์ก็ยังอยู่
เออ
ค่ะ
ก็แค่นี่เนี่ยคุณประยุทธ์ยังไงก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรทำไมภูมิใจไทยมันเต้นเต้นระบำทำไม
เออๆไม่ได้หรอกเพราะว่า
คุณประยุทธ์ไม่คนเสียหายอะไรเขาบอกเขาทำได้ทำอยู่เพื่อทำต่อไป
คงเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดเนี่ย
ฮะ
มาเหมือนกับมาใส่ความใส่ร้ายกล่าวหาเออมันผิดมันผิด
<laughs> รู้สึกมีคุณธรรมสูงส่งมากเลยนะ
<laughs> ค่ะๆอาอันนี้ก็เป็นมวยอีกคู่หนึ่งนะคะคือเพื่อไทยกับคุณอนุทินกับคุณเศรษฐา
<laughs> แล้วมีอีกคู่หนึ่งเหรอ
ฮะ
มีอีกคู่หนึ่งเหรอ
จริงๆตอนนี้มันก็จะมีมวยหลายคู่อยู่คือภูมิใจไทยอะเขาก็จะมีเรื่องกับคุณชูวิทย์อยู่แล้วด้วยไงใช่ไหมเรื่องที่คุณชูวิทย์เขาไปพูด
อ๋อ ยังไม่ยอมเลิกเหรอ่ะคุณชูวิทย์ยังไม่ยอมเลิกเหรอ
ยังเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่า
หลังวันที่14ทำไม่ได้แล้วนะ
ภูมิใจไทยเขาไปจับโป๊ะได้แล้วเขาบอกว่าเขาไปหาหลักฐานที่ชูวิทย์เนี่ยมากล่าวหาว่าซื้อเสียงว่าผู้สมัครของภูมิใจไทยอะซื้อเสียงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันมีการจริงๆมันเป็นการแบบปลอมลายเซ็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะคือฝ่ายกฎหมายทนายความของภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ออกมาให้ข้อมูลและนายพิชัยเอี่ยมอ่อนทนายความผู้รับมอบจากภูมิใจไทยออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนนะคะว่า หนังคนละม้วนเลยตามที่คุณชูวิทย์บอกมาเนื่องจากรายละเอียดชัดเจนว่ามีการปลอมลายเซ็นเพื่อที่จะนำเรื่องไปร้องเรียนต่อกกต.คือปลอมลายเซ็นของคนที่อ้างที่คุณชูวิทย์อ้างว่า ผู้สมัครของภูมิใจไทยอ่ะให้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยให้เงินซื้อเสียงมา ไปหาอ่านกันได้ในข่าวปนคนคนปนข่าวคอลัมน์นี้ทนายความเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้
อืม
<laughs> นะคะส่วนลุงตู่หรือพี่ตู่ไม่รู้ตอนนี้เขาอยากให้เรียกพี่ตู่ตกลงจะเป็นลุงหรือจะเป็นพี่เนี่ยเราก็ไม่รู้
เป็นจากกัปตันมาเป็นโชเฟอร์
ใช่ใช่
แล้ววันนี้เป็นชาวประมงก็ไต้กงเรือประมงแล้ววันนี้
คนเรือจะล่มไหมเรือแป๊ะอย่างนี้เหรอ
เขาจะไปชลบุรีให้เป็นไต้กงเรือประมงไงอ้าง่ว่าบอกว่า
ใช
ชีวิตไต้กงก็ต้องลำเค็ญ ไงนะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเสี่ยงต่อว่าการจับปลามรสุมชีวิตอย่างนี้โน่นอย่างพูดนะคือพร่ำเพรื่อเพ้อเจ้อไปตามเรื่องตำราไง
<laughs>
<laughs> ไปอยู่ที่ไหนก็อ้างนั่นนะ
เออเออ
วันนี้จะเป็นไต้กงเรือประมง
ค่ะค่ะ
หรือว่าเป็นอะไรนะผู้นำ EEC นำพาชาติ EECP นำพาชาติสู่ความรุ่งเรืองด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยี
EEC เนี่ยจุดขายเขาเลยนะแต่ ล่าสุดเลขาเขาเรียกว่าเขาตำแหน่งอะไรนะคะเลขา EEC เนี่ยเข้าไปอยู่กับลุงป้อมนี่
<laughs> ใช่ไง
ใช่ไหม
คุณคณิตแสงสุพรรณ
คุณคณิตใช่ใช่ใช่ไปอยู่กับพลังประชารัฐนี่ไม่ได้มาอยู่กับลุงตู่นะ
เออใช่ ใช่
วันนี้2พฤษภาคมค่ะจะมีเวทีปราศัยใหญ่ที่ชลบุรีนะคะของรวมไทยสร้างชาติซึ่งพลเอกประยุทธ์หลังจากที่ประชุมครม.เสร็จก็คงจะได้ลงพื้นที่ไปนะคะไปช่วยผู้สมัครหาเสียง โดยจะมีการพบปะกับผู้สมัครแล้วก็จะไปหาเสียง 5:30 จะไปสักการะ พระพุทธรูปนะคะที่หอพระพุทธสิหิงค์ศาลากลางชลบุรีแล้วก็ 6 โมงจะขึ้นเวทีปราศัยที่ลานหน้าศาลากลางโดยวันนี้เนี่ยโหต้องเล่นใหญ่ค่ะเพราะว่าเสี่ยเฮงเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ใช่ไหมก็จะมีทั้งคุณพีรพันธ์ไปคุณเอกนัฏไปนะคะคุณสุชาติอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยนะคะตรงมาจากอุตรดิตถ์เลยค่ะสรัญวุฒิสรัญเกตจะมาร่วมเวทีด้วย <laughs> จะมาด้วยค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จะปราศัยปิดท้ายในวันนี้
งานนี้แสงเยอะไง
เหรอ
แสงเยอะต้องมารับแสง
อ๋อคุณสรัญวุฒินี่มานี่จะช่วยให้ บรรยากาศ มันดูมีสีสันขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณสรัญวุฒิมา
ใช่คือก็แน่นอนล่ะเพราะว่า
<laughs>
ก็พี่ตู่เขายังนี่เลยผมจะถ้าผมเปลี่ยนแปลงหน้าผมจะพาเอาแบบพี่หนวดนี่เลยนะ
ค่ะ อ๋อใช่ๆๆๆๆถ้าบอกว่าอะไรนะเบื่อหน้าผมใช่ไหมเพราะว่าอยู่มานานแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนหน้าแบบคุณสราวุธให้เหมือนคุณศรัณวุฒิอะไรอย่างงั้น
เออ เออ ใช่ เออ คุณแน่ใจลองเปลี่ยนเป็นคุณสราวุธดูสิจะมีเจ้าหนี้มาตามทวงกี่ราย
<chuckles> เหรอ ทำไมนี่เราไป ตอนที่เขาไปหาเสียงที่อุตรดิตถ์นะ ก็นักข่าวเขาก็จะไปสัมภาษณ์แบบเหมือนเป็นชาวบ้านประชาชนที่อุตรดิตถ์ อุ๊ย เขารักคุณศรัณย์วุฒิมากเลยนะ เนี่ยแบบคอยช่วยเหลือ
ผมเพิ่งไปอุตรดิตถ์มา
<laughs> อ๋อ ลืมไป คนนี้เขามันเขยอุตรดิตถ์ เหรอ โอ้ยไปแบบชาวบ้านแบบ โอ้ยคุณศรัณย์วุฒิเป็นสสที่แบบคอยช่วยเหลือประชาชนนะ
ติดตาม
ติดดิน
คุณได้เท่าไหร่ <laughs> คุณได้เท่าไหร่
<chuckles> ติดดินนะ แบบมีอะไรก็คอยช่วยเหลือตลอดเลยไปสัมภาษณ์ประชาชนอะ
กล้าดวลปืนคุณประยุทธ์ด้วยอย่างเงี้ยนะ
เออ
ในสภาเนี่ย
ๆ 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 <chuckles> ค่ะ ส่วนคิวหาเสียงของพลเอกประยุทธ์นะคะ คือตอนนี้ก็เป็นแบบว่าคิวแน่นเลยค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ จะไปสุราษฎร์ธานี แล้วก็
ไปถึงบอกว่าผมชอบกินหอยใหญ่สุราษฎร์ธานีน่ะนะไม่คือจะยิงมุกตลอดเวลา
ใช่ๆๆ
คนมุกเยอะ
แล้วก็
ผมชอบไข่มุกอันดามันนะว่านะ
คือชอบไข่มุกอันดามัน
เลยเปื่อยเจ้ยแจ้ว
เพราะว่า พื้นที่ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย การหาเสียงของพลเอกประยุทธ์นะ ก็จะต้องแบบทำพื้นที่เป้าหมาย คือจะเน้นพื้นที่เป้าหมายแล้ว เพราะว่างานนี้เนี่ย พื้นที่สำคัญคือภาคใต้ที่เขาจะต้องกวาดมาให้ได้
ผมบอกเลยว่าเป็นการดิ้นรนที่ศูนย์เปล่า
เหรอ แต่ธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยบอกเลยนะว่า
บ่าวหนึ่งบ่าวหนึ่งนะ
ใช่ ปราศัยเวลาไปปราศัยในพื้นที่ภาคใต้นะ สมมุติถ้าผ่านไปบ้านประชาชนสัก10หลังนะ 9หลังออกมาต้อนรับเลยนะ
เขาต้องดูว่าเฮ้ยมันมีมันเฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกควายลูกเป็นลิงจริงหรือเปล่าวะก็มาดูหน่อยสิอย่างเงี้ย
เออ มาดูของแปลกของพิสดารเหรอ มาดูของพิสดารเหรอ
มีขวดมาขายเขาก็ต้องมาดูเฮ้ยเอาขวดมาขาย
โอ้ยนี่ feedback ดีธนกรบอก
ธนกรถ้าเป็นบ่าวหนึ่งถ้าไม่อยู่เบอร์ 10 อ่ะ
ฮะ เบอร์10โอ้ยแล้วแลมโบ้ไปอยู่เบอร์อะไรแล้วนั่นน่ะ
14
จริงเหรอ
ประมาณ
เหรอฮะ
บ่าวสองอยู่ประมาณ14รอดยาก
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
<laughs> รอดยาก
แต่งานนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าพื้นที่เป้าหมาย พื้นที่ทางยุทธศาสตร์เนี่ยคือภาคใต้ เพราะฉะนั้นนายกก็จะเอาพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะลงพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเขาเลย อย่าง วันที่3ไปสุราษฎร์ วันที่7เนี่ยภูเก็ตพังงากระบี่ วันที่8นราธิวาส วันที่11นครศรีธรรมราช
โอ้
ซึ่งจะเป็นการปิดเวทีสุดท้าย แล้วก็จะมาปิดเวทีสุดท้ายที่กทม
โอ้โห คนใต้นี่ลำบากเลยนะมาสี่พรรคใหญ่ที่ลุมมาตุ้มเอาที่ ภาคใต้อย่างเดียวนะ
ใช่
ลุงป้อมลุงตู่ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์วันนอ
โห เออจริงด้วย
โอ้โหเนี่ยคือที่อื่นเขา คงที่อื่นเขาไม่มีหวังถึงไป ลุมทึงที่ปากใต้นี่ไง
ใช่ อารมณ์แบบที่อื่นน่าจะไม่มีหวังแล้ว อารมณ์เนี้ยก็เลยแบบว่าต้องไป
ต้องไปชิงที่ปากใต้อย่างเดียว
ชิงปักใต้ เออ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคิวหาเสียงนะคะ เพราะว่านี่นับถอยหลังกันไปเนี่ย 12 วันเท่านั้นเองจริงๆ
แล้ว
คือถ้าคนที่ลงเลือกตั้งล่วงหน้าคืออาทิตย์นี้แล้วนะที่ต้องไปใช่
วันที่7 อ่ะ
คืออาทิตย์นี้ต้องไปออกเสียงแล้วนะคะ
วันที่ 7 ใช่
ต้องไปใช้สิทธิ์แล้วถ้าใครเลือกตั้งล่วงหน้า
วันที่7 แล้ว เลือกไปแล้วเนี่ยเขาเอาหีบบัตรไว้ที่ไหนไม่ทราบน่ากลัวมากเลยนะ
อ้าว เนี่ยลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้
ไว้สถานที่ซ่อนเร้นที่ไหนแบบที่โรงพักที่ห้องมิดชิดใครเข้าเห็นไม่ได้อย่างนี้เปล่า
เออ เออเออ
กุญแจล็อกอย่างดี
หรือเดี๋ยวบัตรเราหายยังมีบัตรเสริมจากกกตให้อีก
บัตร
<laughs> ดีจริงๆเลยเออ
บัตรเสริมมียังล่วงหน้าไปรอไปยัง
<chuckles> ค่ะค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นการเมืองนะคะวันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ